รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show วันอาทิตย์วันนี้ก็หยุดอยู่บ้านกันมีความสุข
ครับผม
นี่หยุดอยู่บ้านนี่อย่าลืมเปิดทีวี เวลาเปิดทีวีมาเจออะไรหน้าพวกเราปุ๊บต้องมาทำอะไรเลยท่านต้องเหมือนโดนสะกดจิตถ้าจะเฮ้ยบิดไปไหนก็ไม่ได้ต้องอายุเด้อต้องอยู่กับเรา
ครับผม
อยู่กับเราอยู่กับเรา
ดูรายการเรานี่บอกตรงเลย ไม่มีความปวดใจครับมีแต่ความสนุกสนานแน่นอน
บันเทิงอย่างเดียว
แล้วเราก็อยากจะบอกเป็นห่วงทุกท่านด้วยฮะที่ดูรายการเราอยู่นะฮะใครที่กำลังจะออกจากบ้านตอนนี้นะครับ ท่านต้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนนะถึงจะออกได้ บอกด้วย
บอกเลยบอกเลยทำไม
เตือนกันหน่อย
เตือน
ครับผมต้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อน
จะไม่ออกนอกบ้านจะต้องอะไรนะ
ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนถึงจะออกได้ครับผมรายการเราเป็นห่วงท่านจริงฮะช่วงนี้ระวัง
ก็เขาจะออกนอกบ้านก็ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านมันก็ถูกแล้วแจ๊ด
บางคนพลาดเนี่ยยังไม่เข้าบ้านเลยออกก่อนแล้วไง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไปนอนนั่ง
ไม่ได้ครับ
มันไม่ไหว
ตัวผู้เล่นไม่ครบ
อ๋อตัวผู้เล่นไม่ครบ
ตัวผู้เล่นไม่ครบ
นี่เด็ Talk Show เด็
ด้วยความที่ว่าเขาจะชอบพูดว่าเนี่ยแม่เครียดอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยปัญหาต่างๆนานาของเขาแล้วเขาก็จะพูด ประโยคสุดท้ายด้วยก็คือ ตายตายเลยดีไหม
ปัญหาเนี่ยแม่ไม่รู้จะแก้ยังไง สิ่งที่แม่จะแก้ได้ก็คือแม่ต้องตายใช่ไหม มันถึงจะทำให้หนูมีความสุขได้
และช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองของพวกผมวันนี้ครับ
นี่
ครับผม
เราจะพาไปร้านน้องเซนเมจากา
น้องคนนี้ภรรยาผมชอบมาก
ร้านเซนคาเฟ่
ใครจะไม่ชอบน้องเซน
ครับผม
อยากจะถามแกคำเดียวถ้าเจอแกตัวตรงๆอ่ะเป็นเลยคุณถามไปด้วยนะ
ครับผม
ใครตั้งชื่อเมจากา เมจากาเมจากาเมจากาอะไรอ่ะร้านเขาทำเซนคาเฟ่
แต่เป็นร้านกาแฟแล้วเป็นแบบขายเบเกอรี่
เดี๋ยวชัวร์ป่ะ
ชัวร์
ขายเบเกอรี่เหรอ
รู้ไหม
เบเกอรี่มีกาแฟ
รู้ไหม
รู้ไหม
รู้อันนี้รู้ดี
รู้
เพราะอ่านข่าวอยู่หนู
โอเค
แล้วหนูก็บอกว่าน้องโหแต่อาขายดีมากน้องเต้นจองโต๊ะให้พี่หน่อย วันนี้พี่โต๊ะเต็มค่ะพี่โก้โทษทีนะคะ
เพราะว่าทางร้านมีทั้งหมดกี่โต๊ะ
2 โต๊ะ
ขนมแล้วก็อาหารกาแฟจะเป็นอะไรที่เซนชอบทานคือทานเองเป็นสูตรของทางร้านก็จะเน้นเป็นพวกวาฟเฟิลเป็นแพนเค้ก
บางทีแกก็กินครึ่งหนึ่งที่เหลือแกก็เก็บไปขายครับผม
ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไป
อย่าพลาดอย่าพลาดเลยค่ะถ้าพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนผมก็คงจะทราบดีนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ผมทำรายการสดอยู่ด้วยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาประมาณ 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นี่แหละครับ ชื่อรายการก็คือรีวิวบันเทิง เป็นรายการที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับคน แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแวดวงบันเทิง เมื่อไม่นานมานี้เองผมทำข่าวไปข่าวหนึ่ง ซึ่งตัวเองก็ตกใจมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณแวโซ ในข่าวนั้นบอกว่าเธอเป็นโรค ซึ่งโรคนี้คือโรคซึมเศร้า และโรคซึมเศร้านี่ส่งผลกับตัวเธอเองมากถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย แล้วก็คิดฆ่าลูกของเธอด้วย เธอมีลูกอยู่คนหนึ่งปัจจุบันอายุ 12 ปี ชื่อน้องคนดี โรคนี้ไม่ได้ส่งผลเฉพาะตัวเธอไปส่งผลถึงตัวน้องคนดีด้วย เพราะน้องคนดีเองก็ได้รับทราบสภาพความโศกเศร้าของแม่ และรับทราบเรื่องราวของโรคที่เกิดขึ้น มันถ่ายทอดมาถึงเธอด้วยความเกรี้ยวกราด ความโมโห ความขาดสติมาถึงตัวเธอได้ มันทำให้เธอคิดไปต่างๆ นานา ไม่เพียงเท่านั้น คนในวงการบันเทิง เพื่อนฝูง คนอีกหลายๆ คนก็ได้รับผลกระทบจากโรคซึมเศร้านี้ แต่ ไม่มีใครบอกเธอ เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปบอกเธอ เธอได้สังเกตตัวเองอยู่พักหนึ่ง แล้วเธอก็คิดว่าเธอต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆ พยายามจะหาว่ามันคืออะไร แล้วเธอก็เจอ โรคซึมเศร้าเป็นโรคซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องไม่มีโอกาสหายเลย และการรักษานี้มันไม่ใช่รักษาเฉพาะที่ตัวร่างกายของเราต้องรักษาที่จิตใจด้วย เพราะฉะนั้นการรักษานี้ต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายมาก จิตใจตัวเองก็ต้องร่วมมือ ยาที่หมอให้มาก็มีผล คนรอบข้างก็มีผล สังคมก็มีผล วันนี้เธอดีขึ้น เธอจึงจะมาพูดกับเรา และเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นอุทาหรณ์อันดีกับชีวิตของคนที่นั่งอยู่เฉยๆตอนนี้ ที่อยู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดง่าย โมโหในเรื่องที่ไม่ควรโมโห ทิ้งเรื่องบางเรื่องออกไปจากชีวิตเร็วมากๆ หรือบางเรื่องก็เก็บเข้ามาในชีวิตอย่างเร็วมากๆ แล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอะไร ท่านกำลังเข้าสู่โรคซึมเศร้า เป็นโชคดีของผม ที่รู้จักกับเธอมาเป็นเวลานาน และเป็นโชคดีซึ่งความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกัน ความเมตตา ความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกัน ได้สามารถพูดคุยกับเธอและเธอเข้าใจ เธอจึงมาร่วมรายการกับเรา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณแวร์ โซวและบุตรสาวน่ารักของเธอน้องคนดีครับ สวัสดีค่ะแวร์สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเรา
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
วันแรกที่อ่านข่าวนะฮะ ตอนนั้นอ่านในรีวิวเธอพออ่านข่าวนี้ตกใจมาก แล้วเราก็คุยกันว่าถ้าเกิดเราเอามาให้กับผู้ชมได้ชมได้ดู มันจะเป็นประโยชน์ไหมแวร์บอกถ้าพี่ต๋อยว่ามันเป็นประโยชน์เราออกทีวีได้
ใช่ค่ะ
นั่นคือเกิดเรื่องราววันนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็เลยต้องขอขอบคุณทั้งสองคนเป็นอย่างยิ่งที่มาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ
เพื่อที่จะตัดประเด็นอื่น ๆ ผมจะเข้าประเด็นหลักก่อน
ค่ะ
แรกสุดคือแวร์เนี่ยอยู่ในวงการนางแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเป็นนักแสดง
ค่ะ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งแวร์ก็ประกาศข่าวซึ่งคนช็อกกันทั้งวงการเลย
ค่ะ
ว่าแวร์เป็น single mom
ใช่
คือ
ค่ะ
อยู่ดีๆ มีลูกว่าง่ายๆ
จ้ะ
และจะเป็นลูกซึ่งฉันจะเป็นพ่อเป็นแม่คนเดียวด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงดูลูกมาคนเดียวจริงๆ
ค่ะ
จนปัจจุบันนี้น้องคนดีอายุ 12 ขวบแล้ว
ค่ะ
ตลอดเวลาสิ่งที่ต้องเลี้ยงดูในครอบครัวก็คือตัวแวร์เอง ตัวลูก ตัว
หลาน
หลาน
คุณแม่
คุณแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลทั้งหมดขึ้นอยู่กับแวร์คนเดียว
ใช่ค่ะ
ความหนักต่างๆ เหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่ว่างานเข้างานออก
ใช่
ถ้ามีงานมากๆ งานเข้าเงินดีก็ทุกอย่างก็สบาย
แต่มันก็เหนื่อยเพราะมันไม่มีเวลาพักผ่อน
แต่มันก็เหนื่อยเพราะมันไม่มีเวลาพักผ่อนมันไม่ได้หมายความอย่างที่คนเข้าใจกันว่า ถ้างานดีตลอดเวลาโลกนี้จะไม่เกิด
ไม่
ไม่ใช่ โลกนี้มันเกิดได้แน่นอนถ้าเราไม่มีเวลา
คุณหมอบอกว่า
พักผ่อน
ถ้าพักผ่อนหรือกินอาหารนอนหลับพักผ่อนไม่
เพียงพอ
ไม่เป็นเวลา
อืม
ไม่เพียงพอโรคนี้ก็เป็นได้
มาได้
ใช่
ซึ่งคนทั่วๆไปไม่เข้าใจ เข้าใจแต่ว่าชีวิตมันขึ้นอยู่กับแค่เงิน
แค่เงิน
ขอให้มีเงินมันจะไม่เป็น เพราะฉะนั้นโลกนี้ถึงแม้มีเงินมีงาน
ก็เป็น
ก็เป็นได้ แต่นี่โลกนี้มันมาหาเราโดยเราจะไม่รู้ตัว
ใช่
มันเริ่มเมื่อไหร่ครับ
มันเริ่มถ้าให้แบบย้อนกลับไปเมื่อวัน5 ปีที่แล้วว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ครับ ครับ
มันเราก็ถามถึง
คำว่านอนไม่หลับเป็นอาทิตย์นี่ถามนิดนึงครับเดิมทีเดียวเคยนอนหลับไหม
ค่ะ นอนหลับปกติ
นอนหลับปกติครับ
ใช้ชีวิตปกติทำงานทำกิจกรรมปกติ แล้วก็ถึงเวลาเข้านอนก็นอนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ๆมันแอบมีความเครียดอยู่ข้างใน
ที่สะสม
ที่เราไม่รู้
ไม่รู้อ๋อเราไม่รู้
เราไม่รู้แล้วก็เอ๊ะไปปรึกษาพี่สาวไปหาหมอดีกว่าว่าเป็นอะไร
อืม
ทีนี้พี่สาวเราก็พาไปหาคุณหมอไปหาจิตแพทย์นะคะ ก็ปรึกษาคุณหมอก็บอกเลยว่าคุณเป็นคนไข้ A บวก
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจหนูก็ไม่เข้าใจ
เออ
ว่า A บวกคืออะไรแล้วหนูก็ไม่กล้าถามหมอแต่หมอก็บอกว่าคุณนอนไม่หลับใช่ไหมใช่ค่ะต้องกินยาเนี่ยคุณมีเรื่องเครียดใช่ไหมเยอะแยะมากมายคุณต้องผ่อนรถผ่อนบ้านเลี้ยงแม่เลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกทำงานเองทุกอย่างใช่ไหมงานบ้านก็ทำขับรถก็ทำซักผ้าก็ซักทุกนี้ทุกอย่างหมดเลยใช่ค่ะอ่ะคุณ A บวกเอาไปเอาคุณต้องกินยา2ตัวนะยาตัวหนึ่งคือยาทำให้คุณหลับคุณจะได้พักผ่อนคุณจะได้ตื่นมาสดชื่นกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยาปรับฮอร์โมนปรับอารมณ์ของคุณ
ปรับสารเคมีในร่างกาย
ในร่างกายทีนี้ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ หนูก็ยังไม่เข้าใจในไอ้โรคพวกนี้
อืมอืม
เราก็เฮ้ยเราเป็นขนาดนั้นเลยเหรอน่าจะเป็นแค่โรคเครียดมั้ง
อืมอืมอืม
มันกินแค่ยานอนหลับเดี๋ยวพอมันหลับแล้วมันได้พักผ่อนเต็มที่มันก็น่าจะหายแหละนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่เอาไอยาปรับฮอร์โมนได้ไหมเพราะหนูกลัวหนูเล่นละครไม่ได้
อืมอืม
ทีนี้ก็เลยไม่ยอมรับยาตัวนั้นมากินแต่ยาทำให้หลับ
ครับ
มันก็กินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้ไอ้ความเครียดมันก็ยังสะสม
ยังอยู่
อยู่
ไอสารเคมีที่ว่าจะต้องปรับมันไม่ได้ถูกปรับ
มันหาย <laughs> มันหาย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 จนกระทั่ง
อ่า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 
ทีนี้กลายเป็นฉุนเฉียวตาขวางเป็นเรื้อรังไปแล้ว
อ่าโดยไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ใช้เวลานานแค่ไหน
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งโอ้โหก็คุณอยู่ตั้งปี
กินจนติดอะค่ะ
กินจนติดคือจากกินน้อยๆกลายเป็นกินทุกวัน
ใช่ กินเยอะขึ้นแล้วก็กินทุกวัน
และกินเยอะขึ้นด้วยเหรอ
ค่ะแล้วก็นอนได้แค่4 ชั่วโมง
แล้วนอนได้แค่4 ชั่วโมง
ใช่
ยานอนหลับนี่จริงๆมันต้องส่งผลให้นอนเกิน4 ชั่วโมง
ใช่แต่ว่าได้แค่4 ชั่วโมงเพราะว่า
ได้
มันมีความเครียด
มันต่อสู้
ใช่
ระหว่างที่กำลังเป็นอยู่นั้นคนข้างๆคือน้องคนดีคุณแม่เปลี่ยนไปที่หนูรู้สึกว่าคุณแม่เปลี่ยนไปคุณแม่บอกประมาณ5
ค่ะ
ปีที่แล้วสำหรับหนูมันกี่ปี
ใช่ค่ะ สำหรับหนูมันก็5 ปีนะคะเพราะว่า
เออ
เขาเริ่มจากจุดที่เริ่มนอนไม่หลับก็อย่างที่เขาพูดจนอารมณ์เขาเริ่มสวิง
สวิง
มันเริ่มไม่อยู่กับที่อ่ะ
เออ
คือมันเหมือนกับเขาควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะ
เหรอครับ
คือเหมือนกับเขาจะปี๊ดเขาก็ปี๊ดเลยเขาจะใจดีเขาก็จะใจดี
หมายถึงว่าเรื่องที่เขาไม่เคยหงุดหงิดก็หงุดหงิดเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตอนนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะพยายามแบบ
เหรอ
เวลามีปัญหากับคนอื่นเพื่อนร่วมงานหรือคนข้างนอกเราก็เอาตัวเองออกมาเอาตัวเองออกมาเอาตัวเองออกมาแต่กับลูกเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน2คน
อืม เออเออเออ
มันอยู่ในรถมันอยู่ในบ้าน
อยู่
ไปมุมนู้นเธอไปนั่งข้างหลังเธอไปตรงนู้นเธออย่าเข้ามาใกล้เธออย่าเข้าหยุด
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบ แล้วเขาก็ชอบแบบเวลาแบบโมโหอ่ะเขาชอบทำให้แบบโมโหแล้วพอโมโหปุ๊บแม่หนูจะขอกอดบอกหยุด
อ๋อ
เธอมาผิดเวลา
อ๋อเหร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 อ
เธออย่าเพิ่งเข้ามาฉันกำลังจะระเบิดเธอถอยไปก่อนแม่ร้องไห้ทำไม
เออ อ๋อ
ฉันไม่ชอบคนร้องไห้ร้องไห้ไม่มีเหตุผลก็
อ๋อ
บิ้วตัวเองไปเลย
เออ
คนที่เป็นโรคนี้ค่ะฟังไว้เลยนะคะไอ้เรื่องนิดเดียวบิ้วตัวเองจนแบบว่าอย่างกับโลกจะแตกน่ะ
เออ บิ้วให้มันใหญ่โตและลองนึกภาพย้อนไปดีๆท่านผู้ชมตอนนี้ที่นั่งอยู่นะน้องคนดีอายุ12แล้วนะฮะแต่ที่เธอบอกขอกอดหน่อยที่เธอไม่ไหวจะเข้ามาหาแม่มัน8
โอ้ 8 ขวบ
ขวบเองเด็ก8 ขวบที่พอเห็นแม่โกรธโมโหแล้วไม่นั่นอ่ะแล้วมันมีความรู้สึกว่าแม่คนเดียวของฉันยังไงก็อยากจะต้องเข้าไปหาไปกอดแล้วแม่บอกหยุด
ใช่
อย่ามาใกล้ฉัน โดยไม่รู้ตัวเลย ว่าทำอะไรออกไปอ๋อรู้เหรอรู้เหรอ
ไม่รู้ตัวว่า หยุดอย่าเข้ามานะ
อืม
ถ้าเข้ามาเนี่ย ตายนะ
ตายนะ ควบคุมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ มันไล่ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นขนาดที่คุณพูดว่าอยากจะตายซะให้มันจบ
ใช่
มันยังไงเหรอ
มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ใช่คนไม่รับผิดชอบนะ เราไม่ใช่คนหาเรื่องใครนะเรารับผิดชอบทุกอย่างเราทำดีทุกอย่าง เราพยายามเคลียร์ทุกอย่างแล้วอะแล้วทำไม มันมีแต่เรื่องเข้ามารุมเร้ารุมเร้ารุมเร้าเราไปหมดเราแก้ปัญหานี้เสร็จมันก็มีปัญหานู้นเข้ามาพอแก้ปัญหานู้นเสร็จก็มีปัญหานี้เข้ามา มันจนแบบ จนเรารู้สึก มันเบื่อที่มันจะ ตื่นขึ้นมาแล้วมาเจอเรื่องพวกนี้อีกแล้วมันความรู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่อยากมีวันพรุ่งนี้เอาง่ายๆ
หมอไม่อยากมีวันพรุ่งนี้
ใช่ สิ่งที่แบบบอกกับลูกทุกวันก่อนนอนคือว่าเฮ้ยคนดีพรุ่งนี้ตื่นมาต้องเป็นวันที่ดีของเรานะลูก
อ๋อเหรอ
ถ้าตื่นมาแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยแม่ไม่อยากมีวันพรุ่งนี้ที่เหมือนเดิม
ด้วยความที่ว่าเขาจะชอบพูดว่าเนี่ยแม่เครียดอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยปัญหาต่างๆนานาของเขาแล้วเขาก็จะพูด ประโยคสุดท้ายด้วยก็คือ ตายตายเลยดีไหม ทีนี้แล้วเขาก็จะ คือเขาก็ถามหนูค่อนข้างบ่อยนะว่า คนดีเหมือนกับว่าเหนื่อยไหมที่แม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างไหวหรือเปล่า แล้วก็ พอมันถามมันก็เหมือนกับว่าก็คือ ก็นะเราก็รักแม่ถูกไหมคะแต่ว่า พอเขาถามแบบนี้มันก็ <laughs> แบบเสียความรู้สึกเหมือนกันนะคะ
คือจริงๆนะเรารักกัน แหวรักลูกมาก แล้วแหว รู้สึกผิด ที่ เกลี้ยวกล่อมอาละวาดตบตีด่าทอลูก มันทำให้เรารู้สึกผิดพอเมื่อเรารู้สึกผิดปุ๊บเราก็ถามลูกว่าลูก ถ้าหนูไม่มีแม่อยู่ด้วยหนูจะมีความสุขมากกว่านี้ไหม ปัญหาเนี่ยแม่ไม่รู้จะแก้ยังไง สิ่งที่แม่จะแก้ได้ก็คือแม่ต้องตายใช่ไหม มันถึงจะทำให้หนูมีความสุขได้ ปัญหามันถึงจะได้จบ แล้ว เขายังเด็กอะค่ะ เราด้วยความที่เขายังเด็ก เขาก็ตอบว่าใช่แม่ต้องตาย หนูก็เลยขอบคุณค่ะ ไปหยิบมีด ปลายแหลมมาแทง แม่ต้องตายใช่ไหมลูกหนูถึงจะมีความสุขแต่อันนั้นคือเราไม่ได้ใช้สติคิดเราเป็น ไอ้โรคเนี้ยมันทำให้เราขาดสติเราไม่รู้ตัว แต่ทำไมบอกว่าเอามีดจี้แล้วทำไมถึงไม่ตายล่ะเพราะหนูคิดว่าแล้วหนูตายแล้วลูกหนูจะอยู่ยังไง เฮ้ย รถยังผ่อนไม่หมดคอนโดยังผ่อนไม่หมดแม่ฉันก็ยังอยู่แม่ฉันก็ป่วยแล้วถ้าฉันตายแล้วลูกฉันครอบครัวฉันจะอยู่ยังไงไม่ได้
เพราะฉะนั้นจริงๆความเครียดที่ว่าเนี่ยความเป็นโรคที่เรียกว่าซึมเศร้ามัน switch on switch off ตลอดเวลามันเร็วมากใน1วินาทีมันสามารถจะมีสติจิตหนึ่งแล้วหายสติจิตหนึ่งแล้วก็หายแล้วไปมาอยู่อย่างนี้ตลอดไอ้ระหว่างที่มันกำลังกระโดดอยู่อย่างนั้นนะไอ้ที่มีดจิ้มอยู่นั้นมันก็กระโดดไปกระโดดมาเป็นวินาทีที่เจ็บปวดหัวใจที่สุด
ลูกหนูยืนอยู่ แล้วหนูก็ยืน แล้วหนูก็คิด แทงเลยไหมแทงเลยไหมแทงเลยไหมแล้วถ้าเราตายแล้วลูกจะอยู่ยังไงแล้วแม่จะอยู่ยังไงแล้วคอนโดใครจะผ่อนรถใครจะผ่อนหนี้สินมากมายใครจะรับผิดชอบ มันก็เลย บางครั้งขับรถ จะเอาสะพานไหนดีอะ เอาเสาไหนดีอะ คือมันมาได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่แม่เป็นอาการอยู่อย่างนี้คนดีกลัวแม่มากไหม
กลัวมากค่ะ
กลัวมากอาการแม่หนักขึ้นไหมทุกวันทุกวัน
คือเหมือนกับทุกวันเขาจะมีเหมือนกับว่าความพัฒนาทางด้านอารมณ์ของเขามันจะแปรปรวนมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
เหมือนจะพูดว่าแปรปรวนพัฒนาในทางที่ดีแปรปรวนทุกวันทุกวัน แย่ลงใช่ไหม
คือควรจะพูดว่าแปรปรวนเพราะว่าการพัฒนาเขาใช้แต่กับสิ่งดีๆ
แม่ก็ฟังเหมือนจะดีเนี่ยกลายเป็นว่า
เพราะฉะนั้นแม่อารมณ์แปรปรวนมากใช่ไหมคนดีแปรปรวนมากๆเขาเคยพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำไปบอกว่าวิธีตายเนี่ยเขาจะไม่ยอมตายคนเดียวจะไม่ยอมทิ้งลูกไว้
คือตอนแรกอ่ะ หนูก็คิดถ้าหนูตายคนเดียวแล้วลูกหนูจะอยู่ยังไง ครอบครัวหนูก็ไม่ได้ร่ำรวยแม่หนูก็ป่วย พี่สาวหนูทั้งสองคนก็ไม่ได้มีฐานะอะไรดีแล้วลูกหนูจะไปเป็นภาระเขาทำไมเพราะฉะนั้น ก็ตายด้วยกันทั้งคู่ดีกว่า
เคยคิดจะโยนลูกออกจากตึกด้วย
อันนั้นทะเลาะกัน
ทะเลาะกันดื้อ จะโยนออกจากตึกนี่นะชั้นอะไรอ่ะ
ตอนนั้น
ชั้น3
ป่ะตอนนั้นเราอยู่อีก
ชั้น8
ชั้น8
อุ้ยคนดีถ้าอย่างคนดีตกมาจากชั้น8ตายไหม
ก็ตาย
ตายเหรอตายเหรอตายเหรอ แม่อารมณ์แปรปรวนมาก ห้ามร้องไห้จำได้ไหมเรื่องห้ามร้องไห้แม่พูดว่ายังไงแม่ไม่ชอบ
คือก็คือถ้าเขาโมโหแล้วหนูร้องไห้เงี้ยเขาจะหาว่าหนูเป็นเด็กขี้แยไม่เข้มแข็งแล้วก็จะร้องไห้ทำไมมันไร้เหตุผล และด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ชอบคนที่ร้องไห้ เขาก็จะเลยเหมือนกับว่า จะยิ่งโมโหถ้าหนู
ถ้าร้องไห้อารมณ์จะยิ่งขึ้นอารมณ์จะยิ่งขึ้น เวลาถ้าเกิดเวลาเขาโกรธเราไปอยู่ตามซอกตามมุมตามอะไรได้ไหม
ก็
ไปคว้ามาเลยเหรอ
กระชากหัวออกมาเลยค่ะ
จริงว่ะทำไมอ่ะมันรู้สึกไงเวลาลูกไปอยู่ตามซอกตามมุม
ก็ คือมันจะมีสองอารมณ์ค่ะ โกรธมากๆไปไกลๆเธอจะไปอยู่มุมนู้นเธอจะไปอยู่มุมนี้เธอจะอยู่มุมไหนก็ได้ กับบางทีเรากำลังพูดอยู่ แล้วเขาหลบเราเขาถอยไปค่อยๆถอยค่อยๆเธอจะถอยไปไหน ค่ะเขาพูดเธอจะถอยไปมันนี่กระชากกระชากมายืนฟังตรงนี้ยืนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย บางอารมณ์ก็อยากให้ยืนอยู่ตรงนี้บางอารมณ์ก็ไปตรงนู้นอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ย มันคุมไม่ได้
มันคุมไม่ได้แต่รู้ตัวนะ
รู้ตัวว่า
คนชอบคิดว่าไม่รู้ตัวซึ่งมันไม่จริงนะรู้ตัวนะแต่คุมไม่ได้
คุมไม่ได้
คุมไม่ได้
เพราะถ้าไม่รู้ตัวตายกันไปนานแล้วเพราะนี่ยังแบบ
ใช่
หยุดต้องหยุดต้องหยุดแล้วหนูก็ต้องพยายามบอกตัวเองหยุดหยุดหยุดบิ้วตัวเองอ่ะอย่า นิ่ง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 บางทีหนู ตื่นมาทำขนมตี 3ตื่นมาซิทอัพตี 3ด้วยความเครียดด้วยความบ้าบอด้วยความที่หนูเป็นอะไรของหนูเนี่ย
เคยหยิบปังตอออกมา
ครั้งล่าสุด
ล่าสุดเคยรับมีดโชว์ลูก
อันนั้นค่อนข้างบ่อยค่ะรับมีดโชว์หนูเนี่ย บ่อยค่ะ
เหรอ
บ่อย
บ่อยเลย สภาพการนี้เกิดขึ้นกับ คนดีมาตลอด ตอนแม่หลับ เคยคิดที่จะ
ก็คือมันจะมีสองอารมณ์ค่ะก็คือตอนแม่หลับเนี่ย ทำร้ายตัวเองกับ เอาพูดตรงๆแล้วกันก็คือฆ่าแม่ หนูเริ่มไม่ไหวอะ คือให้ทำไงได้เพราะว่า เขาก็โมโหใส่หนูอยู่ทุกวันมันก็เสี่ยงตายพอแล้วอะ
สภาพการนี้เกิดขึ้นกับ คนดีมาตลอด ตอนแม่หลับ เคยคิดที่จะ
ก็คือมันจะมีสองอารมณ์ค่ะก็คือตอนแม่หลับเนี่ย ทำร้ายตัวเองกับ เอาพูดตรงๆแล้วกันก็คือฆ่าแม่ เพราะมันเหมือนกับกดดันนะคะ ก็ถ้าวิธีทำร้ายตัวเองมันก็จะมีอยู่อย่างเดียวก็คือถ้าให้หนูไปพังของมันก็ไม่ใช่เรื่องเดี๋ยวก็โดนดุอีกก็เลย ตอนนั้นตัดสินใจหยิบคัตเตอร์มามีดคัตเตอร์ แล้วก็จิ้มมืออย่างเงี้ยจิ้ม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  จิ้มจนเป็นแผลแล้วก็แบบ แล้วก็พอเหมือนกับมันได้ระบายอะค่ะ ก็ไปนอน กับอีกวิธีถ้าไม่อยากให้เป็นแผลก็คือ หนูจะเอาหน้าตัวเองเนี่ย อุดหมอนไปเลยค่ะแล้วก็กรี๊ดดังๆคือมันกับ มันทนไม่ไหวอะค่ะมันต้องหาทางระบายอะไรสักอย่าง คือจะให้หนูออกไปนอกบ้านมันก็ไม่ใช่เพราะหนูเองตอนนั้นก็ยังเด็ก จะให้หนูเหมือนกับว่า ไปหาอะไรทำอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่อะค่ะ หนูก็เลยตัดสินใจว่าถ้าหนูลองระบายกับตัวเองมันอาจจะดีกว่า กับความรู้สึกที่อยากฆ่าแม่ก็คือตอนนั้นก็คุยกับเขาตรงๆเลยนะ ว่าตอนที่หม่ามี้หลับ ก็เคยมีความคิดนะว่าจะเอาหมอนอุดหน้าแม่หรือว่าเอาอะไรก็ได้ให้แม่ตายเพราะมันกดดันอะ หนูเริ่มไม่ไหวอะ คือให้ทำไงได้เพราะว่า เขาก็โมโหใส่หนูอยู่ทุกวันมันก็เสี่ยงตายพอแล้วอะ หนูก็เลยบอกว่าถ้าเขาตายไปมันก็อาจจะจบ ซึ่งหนูก็ยอมรับว่าหนูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เขาพยายามหาทางฆ่าตัวตายซึ่งตอนนั้นหนูก็ยอมรับเพราะว่าหนูคิดอะไรไม่ออกแล้วจริงๆอะ
พยายามหาทางให้แม่ฆ่าตัวตายเพื่อที่มันจะได้จบเพราะคิดอะไรไม่ออกจริงๆ สภาพการอย่างนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมในหลายๆครอบครัวนะลูกไม่ใช่แต่ครอบครัวของเราครอบครัวเดียวในครอบครัวที่คนเป็นมีความเครียดเป็นหลักมากๆและในครอบครัวที่มีความซึมเศร้าเกิดขึ้นมาในนั้นทุกวันนี้แม้นทำการรักษาอยู่พยายามรักษาอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าวันนี้รักษาพรุ่งนี้หาย มันไม่ใช่ถูกไหมลูก
ค่ะ
มันก็ยังมีแต่มันน้อยลง
ใช่ค่ะ
มันน้อยลงมันดีขึ้นไหมครับโซ ไม่กล้าตอบเห็นไหมครับไม่กล้าตอบเพราะคำว่ามันดีขึ้นไหมนี่มันไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบเนี่ยท่านผู้ชม
อาจจะเป็นเพราะว่าหนูเพิ่งรักษาได้ 3-4 เดือนด้วยมั้งคะแล้วก็ มันยังอยู่ในขั้นตอนการปรับยาแล้วเราสองคนก็ต้องปรับตัว
ครับ
แล้วก็
แวะ
ปัญหาที่มันยังค้างคาอยู่มันก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
มันก็เลย
แวทราบใช่ไหมครับว่าแวทราบใช่ไหมครับว่าเวลาที่ปัญหานี้เกิดขึ้นกับแวแล้วมัน 4-5 ปีมาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับลูกด้วย
ทราบค่ะ
เพราะฉะนั้นการรักษาจริงต้องรักษาทั้งสองคน
แบบพาลูกไปด้วยค่ะ
ด้วยเห็นไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรียนหนังสือ อยู่เขาเรียกอะไรป.6 ถ้าภาษาธรรมดาเรียกว่าป.6 เพราะว่าเธอเรียนหนังสือประเภทเรียนอยู่กับบ้านนะครับ
ค่ะ
นี่ดูแลตัวเองนะท่านผู้ชม กี่ปีแล้วเนี่ย
กี่ปีแล้วเหรอคะ
ตั้งแต่ป .1 7 ขวบ
ก็ตั้งแต่ป .1
โอ้โหเรียนหนังสือเขาเรียกอะไรโฮมสกูลใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่ป.1 นะฮะเพราะพูดตรงๆนะฮะแม่ single mom แล้วต้องออกทำงานตลอดไม่มีใครดูลูกห่วงกังวล ไปไหนมาไหนหนีบไปด้วยตลอดครับ
ไม่ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามมีแม่บ้านนะคะ
อืม
ดั้งแตกปากแตกนั่งกับเอาไปนั่งกับยามเอาไปอยู่กับวินมอเตอร์ไซค์คือที่บ้านเนี่ยมีแหวสองคน
อืม ฝากอืมอืม
ไม่มีผู้ใหญ่หรือไม่มีญาติพี่น้องคอยดูทีนี้มันก็เกิดสิ่ง
อ่า อ่า
ที่มันไม่เหมาะสมอะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วพอไปโรงเรียนมันก็มีเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกหนูอะ
กับลูกอืมอืมอืม
แล้วหนูก็คิดว่า อาต่อยตอนนี้หนูมารายการพี่ต่อยใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าเฮ้ยเป็นแม่ดีใจจังเลยมีลูกเดี๋ยวลูกโตไปโรงเรียนจูงมือลูกไปโรงเรียนล้านลามีความสุขลูกได้เรียนหนังสือมีความรู้ โตขึ้นมารับปริญญาทำงานมีหน้าที่งานแต่พอความเป็นจริงในชีวิตมันไม่ใช่อ่ะ หนูพาลูกไปเรียนอะไรก็โดน
เข้าใจเข้าใจ
จนหนูแบบหนูไว้ใจใครไม่ได้
ไม่ไว้ใจใครเพราะลูกเคยโดนอย่างนั้นมาก็เลยต้องเรียนหนังสือเอง
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนหนังสือเอง หนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะจริงๆเลยนะคนเดียวเลยความรู้สึกของหนูความคิดหนูอยากเป็นอะไรคะ
ความรู้สึกจริงๆของหนูคือหนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูร้องเพลงเป็นเหรอคะ
ค่ะหนูร้องเพลงไม่เป็น
อ้าวทำไมอ่ะคนเราอยากเยอะแยะไปผมอยากเป็นซูเปอร์แมนผมไม่เคยเหาะได้เลย ทำไมอ่ะ
ก็
ร้องเพลงเป็นเหรอคะ
หนูร้องเพลงเป็นค่ะ
เป็นไหมแวร์ร้องเพลงเป็นไหม
ร้องเพี้ยนค่ะแต่ลูกร้องเพลงได้
อ๋อลูกร้องเพลงได้
เพราะว่ามันติดมาจากตอนเด็กๆที่คุณแม่ชอบเปิดเพลงให้ฟังค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยซึมซับมา
อยากเป็นนักร้อง
อย่างน้อยไม่ได้เป็นนักร้องก็เป็นนักดนตรีก็ยังโอเค
ร้องโชว์หน่อยนะ
ไม่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันไหวไหมมันไหวไหมมัน โชว์นิดเดียวได้ป่ะ นิดเดียว
เก่งอยู่แล้ว
ได้ นิดเดียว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 
เอาท่อนหนึ่งแล้วกันนะ ก็ มองที่มุมเดิมๆอยู่ตรงที่เดิมๆข่มใจตัวเองเอาไว้ ทั้งรู้ข้างใน หวั่นไหวเมื่อใกล้ เธอ
โอเคโอเค นี่เป็นโชคดีที่สุดของหนูอย่างหนึ่งที่เป็นลูกแม่ ที่ไม่ได้เชื้อของแม่มา เพราะถ้าเกิดหนูได้เชื้อลอกเพี้ยนของแม่มาหนูจะแย่แน่นอนเลยขอบคุณทั้งคู่วันนี้ที่มาร่วมรายการกับเรานะสิ่งดีๆบางทีเนี่ย มันไม่ได้มาเร็วนะลูกนะไม่ได้มาเร็วนะแวร์แต่สิ่งดีๆมันมาแน่นอน เพียงแต่เวลาที่เราต้องรอเท่านั้นเอง เพียงแต่เวลาที่เราต้องรอแต่ผมชอบสิ่งเดียวที่ผมคุยกับเธอมาตลอด แล้วสักครู่นี้ก่อนที่เราจะออกทีวีธรรมดาต้องอยู่ในห้องแต่งตัวแต่งหน้าแล้วผมถามแวร์คำหนึ่งตอนแรกเธอไม่ได้ยินแล้วผมถามซ้ำผมถามว่าแวร์ มีลูกนี่มันดีไหม ผู้หญิงคนนี้หันไปมองลูกอมยิ้มแล้วตอบผมว่า มีลูกมันดีมากเลยครับพี่ต่อยถ้าหนูไม่มีลูก หนูยังไม่รู้เลยหนูจะเป็นยังไง นั่นต่างหากที่สำคัญ นั่นต่างหากที่สำคัญเพราะ origin จุดกำเนิดของเธอทั้งคู่คือความรักและนั่นต่างหากที่สำคัญ ท่านผู้ชมครับแวร์โซและน้องคนดีครับ
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อน
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับแวร์ โซวและน้องคนดี ดูสิครับ น่ารักขนาดไหนภาพนี้ไปได้มาจากตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นนะครับ แล้วเขาก็จับหน้าแม่ลูกแต่งหน้าให้เหมือนกันนะ อารมณ์อย่างนี้นะ แต่ดูนะฮะ ความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของคนเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ แม่ก็จะมีอารมณ์หน้าอย่าง ลูกก็มีอารมณ์หน้าอย่าง มองได้เห็นชัดเจนเลย มองได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ใครอยากได้นักร้องเด็กเท่ๆอย่างนี้บ้างก็บอกมานะครับ ติดต่อก็ติดต่อผ่านผมเลยก็ได้ครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เพราะว่าผมเป็นผู้จัดการให้ก็ได้นะครับผมเป็นผู้จัดการให้ก็ได้นะฮะไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับผมหวังว่าเรื่องวันนี้ของเราจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ดูรายการของเราในวันนี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับแวร์ โซวและลูกด้วย เราจะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการท่านผู้ชมครับแวร์ โซวและน้องคนดีครับ
คุณภาพของขนมแล้วก็อาหารกาแฟจะเป็นอะไรที่เซน คือชอบทานคือทานเอง
ครับ บางทีแกก็กินครึ่งหนึ่งที่เหลือแกก็เก็บไปขาย
ครับผม
คือทำแล้วกินแล้วเหลือ
เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปขาย
ยังได้
ใจเย็น
ดูรายการเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe Today Show ด้วยนะครับ